หน้าม้าคาริน่าครับน้องๆ ที่แคคูต้าครับ โอ้ใบละ แปดพัน เอาเรื่องจัดให้หน่อยละกันแน่แน่ สี่แสนแอมครับ และฝากเชียร์เลสเตอร์ให้พี่เต๋าด้วยปีนี้ขอให้เลื่อนชั้นกลับขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็เลสเตอร์เขาจะมาเตะที่ไทยด้วยนะครับผม อันนี้ก็มาเตะกับทีมสเปอร์เลย ใครสนใจก็ไปดูกันได้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋า X FIFA Online สี่นะครับ กับกิจกรรม Exchange Reward นะครับ วันนี้จัดไป สองหมื่น บาทนะครับ แลกไปเลย
จัดไปครับ สองหมื่น บาทนะ
ไม่ได้มานานมากเพราะว่าติดคอนเสิร์ตเต๋าคชา แฟนคอนที่ผ่านมาครับซ้อมหนักมากดูเสียงเดียวตอนนี้เสียงเป็นป่วยแล้วตอนนี้ แล้วก็ไปถ่ายหนังที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ชื่อเรื่องว่าขอนแก่นลำเพลินก็ยังถ่ายอยู่ไม่จบไปถ่ายตากฝนมาถ่ายซอดแจ้งอะบอกเลยซอดแจ้งนะครับแล้วก็วันนี้ได้พักหน่อยวันนี้เป็นตอนเช้าไปถ่ายละครมาแล้วก็ตอนบ่ายเนี่ยได้พักครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเชียงใหม่นะครับใครอยู่ที่เชียงใหม่ก็รอเจอกันได้นะครับผมและฝากเชียร์เลสเตอร์ให้พี่เต๋าด้วยปีนี้ขอให้เลื่อนชั้นกลับขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เลสเตอร์เขาจะมาเตะที่ไทยด้วยนะครับผมอันนี้ก็มาเตะกับทีมสเปอร์เลยใครสนใจก็ไปดูกันได้นะครับรายละเอียดก็จะติดตามได้ในเว็บไซต์ต่างๆนะครับก็วันที่ ยี่สิบสาม เลสเตอร์เตะกับสเปอร์ผมไปดูวันที่ ยี่สิบสาม ใครไปที่นั่นก็เจอกันครับผมจะไปเชียร์เลสเตอร์ ไปเจอเจมี่วาร์ดี้หน่อยนะครับไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับทีมของคนไทยของเราเองนะครับนะของคุณต๊อบนะครับเป็นเจ้าของช่วยเชียร์กันด้วยนะเพื่อเด็กไทยเราจะได้ไปเล่นเยอะๆเออมารับรางวัลก่อน พรุ่งนี้ไปเชียงใหม่ครับไปถ่ายรายการ Music School ไปแต่เช้าเหมือนกันมาดูกิจนี้กันหน่อยเห็นบอกว่าคนเนี่ยได้ดีกันเยอะแยะเหลือเกินเราต้องไม่น้อยหน้าใช่ไหมครับวันนี้เก็ตมา สิบใบมันต้องสองร้อยปุ๊บแล้วก็ต้องมาทีละยี่สิบใช่ปะผมไปกดสองร้อย สองร้อยเมื่อกี้จบเลยแต่ไม่แน่มันก็อาจจะสี่ร้อยก็ได้ สิบใบเลยไหมทีเดียวอ่ะโอเค ไม่ต้องเสียเวลารอห้าใบไอ้สองร้อยมาห้าใบโอเคจบครับจอบอสิครับหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญได้มากี่ใบเองอ่ะโอ้ยได้ได้บวกแปดมาไม่ได้บวกแปดมาได้สองใบเหรอโอเค เดี๋ยวเรารับของก่อนนะครับวันนี้เติมไป สองหมื่น บาทนะฮะมาดูว่าจะได้อะไรบ้างหน้าม้าการีน่ากลับมาแล้วครับระหว่างรอครับทีแคลคูต้าครับผมตัวนี้อยากหน้าขาวใสตัวขาวผิวขาวนะครับจัดไปเลยครับหนึ่งซองนะครับผมสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับกินก่อนอาหารสองเม็ดนะครับเช้าเที่ยงเย็นนะครับสามเวลามีส่วนผสม ทรี in วัน เลยนะครับมีทั้งกลูตาไทโอนคอลลาเจนนะครับจากปลาทะเลแล้วก็มีนูตราซีวิตามินซีครบถ้วนนะครับบำรุงผิวนะครับวิตามินผิวทีแคลกูต้าอ่ามาจัดไปครับตอนนี้มีอยู่ แปดแสนเจ็ดหมื่น เนาะ แปดแสนเจ็ดหมื่น ตอนนี้ได้มาประมาณแสนสามแล้ว อ่ะสองแสนครับ เมื่อกี้มาแปดแสนเจ็ดได้มาประมาณสองแสน M สองแสน M นะครับ ได้มาแค่นี้เลยครับ ที โอ ที เอส เราเปิดเลยไหม เปิดบวกแปดก่อนเลยแล้วกัน การนี้ Multi Class นะครับ อันนี้น่าจะได้มาก่อนหน้านี้ แต่ไม่รู้ว่าใบของอะไร นี่บวกแปด ฝรั่งเศส ปีกอะไรเนี่ย แบ็กซ้าย ใครวะ โอ้โห เออร์นันเดสบวกแปดแล้ว ใบแรกก็ โอ้โห นี่แค่ใบแรกนะครับ ห้าหมื่น M แล้วครับ นี่บวกห้าถึงบวกแปดนะครับ ได้ บี ที บี บวกแปดนะครับ แบ็กซ้ายตัวนี้โหดนะครับ ยี่สิบห้า ที โอ ที เอส ก่อนเลย ผมไม่รอแล้ว ดูใบล่างก็รู้แล้ว ไม่ต้องคัด ห้าสิบ ที โอ ที เอส ยี่สิบสาม ที โอ ที เอส ครับ Team of the Season เปิดเลยสองใบ แลชออกแน่นอนครับใบนี้ โอ้โห แรชฟอร์ดแพงสุดเหรอ นี่เปิดสองใบเลยนะทีเดียว สเปน กองกลาง ใครครับ เปดรี สองหมื่นสามพัน กับอีกตัวคือ ลูก้าโมดริช อ่า เอาเรื่อง stat ร้อยสิบสอง กับ ร้อยสิบ นะครับ เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ อันนี้มีบวกแปดอีกประมาณเจ็ดใบ เก้าใบ สิบเอ็ดใบ สิบเอ็ด สิบสองใบ วันนี้มีเปิดบวกแปดอีกสิบสองใบนะครับ ไปต่อ เอาอะไรดี อันนี้เมื่อกี้ผมได้นี้มา เชลซีเนี่ยร้อยสองบวกบวกแปดแน่นอน เมื่อกี้ผมเปิดได้มา จากการสุ่มเอาตั๋วจากกิจกรรม อ่ะ มาลุ้นบวกแปดกันครับ ว่าจะได้ใคร อันนี้บวกสามถึงบวกแปด โอเค ไม่ลุ้นแล้วใบเนี้ย ไม่น่าจะได้ของดีอะไรมากมายนะ บวกแปดไหม ไวนาดูบวกแปดเหรอ เฮ้ย นี่ขนาดไม่หวังนะเนี่ย เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง วันนี้ดวงดีนะ วันนี้ดวงดีนะ ดูทรงแล้วดวงดีนะเนี่ย เอ้ย เอาดวงมาอยู่นะครับ แววมาแล้วนะ มาการิน่า เออ หายไปนานก็บอก หายไปนานเลย ไม่มาเปิดสักที จัดให้หน่อยละกัน แน่แน่ อันนี้ใบละหมื่น เปิดลักเกลือใบนี้สองใบไป ไม่หวัง ไม่หวัง เชลซี มูดริช เอาลุ้นบวกแปด อันนี้ก่อนแล้วกันนะ เก้าสิบเก้าบวกครับ ไปครับ ใบแรก ใบแรกมาแล้วครับ ใครเอ่ย อิตาลี กองหลัง บีแคปครับ มาดินี่บวก โอ้ย มาดินี่บวกหก ไม่เป็นไร ค่อยๆไล่มาครับ หลังหลังไม่ถึงแสนไม่เฮละ โปรตุเกสครับ ปีกขวา แอล แอล ใครเอ่ย กิลสันมาติน กิลสันมาติน สองหมื่นสามพัน ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ โอ้โห อันนี้จบเลย ไปต่อครับ มาดูกันว่า ห้า ใบนี้ของดีจะได้กี่ใบนะครับ ฝรั่งเศสครับ ปีกซ้าย บี ที บี ใครเอ่ย โคแมน โคมอง ใบสุดท้ายแล้วครับ บวกแปดออกน้อยมาก ดับเบิลยู ซี Wales ปีกขวา World Cup วิลสันนะ นี่ห้าหมื่นสี่ วิลสันทีมอะไรฟูลแลม พอรับได้ไหมครับห้าหมื่นสี่ใบที่ดีที่สุดคือห้าหมื่นสี่มาดูใบนี้กันดีกว่ามี อี บี เอส บวกแปดด้วยเหรอมี อี บี เอส บวกแปดด้วยเหรอของรางวัลไม่มีนะไม่มี อี บี เอส บวกแปดแสดงว่าผมได้จากรางวัลมาแน่เลยผมน่าจะได้จากรางวัลมาแน่เลย อี บี เอส บวกแปดแฮร์รี่วิลสันเด็กปั้นลิเวอร์พูลอันนั้นนะมีหน้ามันแพงใช่เด็กปั้นลิเวอร์พูล จำไม่ได้ครับไม่ได้เข้านาน อันนี้บวกแปดแน่นอนเยอรมันครับประตูครับ ใครเอ่ย นอยเออร์ครับห้าหมื่นห้า อ่าไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดมาใบนี้ครับใบละ แปดพัน บาทนะครับลุ้นบวกแปดนะฮะก่อนที่เราจะไปลุ้นนะครับผมขอ tie-in ตัวนี้ก่อนนะครับทีแคลร์กลูต้านะครับผมใครอยากผิวหน้าขาวผิวตัวขาวนะครับสองเม็ดนะครับก่อนมื้อเช้านะครับแล้วก็สองเม็ดก่อนมื้อเที่ยงสองเม็ดก่อนมื้อเย็นนะครับผมสิบห้าปีขึ้นไปสามารถทานได้นะครับผลิตภัณฑ์ของพี่เต๋าเองนะครับราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทสามารถสั่งซื้อได้ที่ตรงนี้เลยครับผมหรือติดต่อมาที่เพจของพี่เต๋าก็ได้นะครับมาติดต่อได้ TikTok Shop ก็ได้ส่งฟรีนะครับผมเป็นทีแคลร์กลูต้านะครับผมมีส่วนผสมก็คือ ทรี in วัน เลยนะครับมีกลูตาไทโอนนะครับแล้วก็คอลลาเจนจากปลาทะเลแล้วก็นูทราซีวิตามินซีเข้มข้นนะครับที่จะมาช่วยผิวพรรณของคุณให้ขาวกระจ่างใสขาวเปล่งปลั่งนะครับผมชายหญิงทานได้หมดเลยนะครับสิบห้าปีขึ้นไปทานได้นะครับนี่อยากผิวขาวต้องตัวนี้เลยนะครับที่แคลร์กลูต้านะครับเป็นแคปซูลนะครับทานง่ายนะครับแล้วก็เป็นสปอนเซอร์หลักของ FIFA Online สี่ด้วย support ด้วยนะครับไปครับมาสูตรของเรานะครับคลิกเลขหนึ่งนะครับ รอเมาส์หายแล้วก็ปล่อยนะครับหนึ่งแล้วรอเมาส์หายแล้วปล่อยครับ เมาส์หายแล้วปล่อยแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ ใบละแปดพัน อาร์เจนติน่าว่ะ ซี เอ็ม ว่ะ อี ที บี บวกแปดไหม จบละไม่ work เลยอะ ใบละแปดพันใบละแปดพันไม่ work ครับเอามาดูใบนี้กันเลยบวกแปดแน่นอนครับไป ไป เยอรมันครับกองหน้า อันนี้บวกแปดแน่นอนนะฮะ โอลิเวอร์เบียร์โฮฟร้อยสิบแปดหกหมื่น M นี่น่าจะดีที่สุดตั้งแต่เปิดมาแล้วรู้ไหมครับอันนี้คือดีที่สุดตั้งแต่เปิดมาแล้วนะเบียร์โฮฟเนี่ยโอลิเวอร์เบียร์โฮฟไม่ได้นับด้วยอ่ะเหลือแค่ เอฟ เอ ละสองใบ ผมเลือกเลยเนาะมีแค่เก้าสิบสามตัวเท่านั้นนะครับแพงที่สุดก็คือซลาตันอิบราฮิโมวิชปีโรเลวานดอฟสกี้ซาวิกโซแคมเบลวิลเนอร์มาคิตยานมา
มิโรสลาฟ โคเซ่ กาก้า เมสซี่ บาโลเตลลี่
อันนี้คือ peak ๆสุดแล้วลูนี่เรามีแล้วเราก็หวังแค่นี้ครับหน้ามาการีน่าเขาดวลตรงนี้แหละจัดไปครับใบแรกมา เกาหลีใต้ครับ กองกลาง มีคังอินป่ะ เพิ่งกดออกเมื่อกี้เลย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยนะใบสุดท้ายของวันครับฝากทีแคกูต้าไว้ด้วยผมจะถือทีแคกูต้าไว้ไปสาเอ้ยไปสั่งซื้อกันได้นะครับแล้วผมจะกดตรงสระเอนะครับเพื่อจะเป็นเลวานดอฟสกี้เหมือนที่คนดูพิมพ์มาเมื่อกี้นะครับกดตรงสระเอเลวานรอเมาส์หายถือทีแคกูต้าแล้วปล่อยครับ ไปครับสระเอเลวานหรือเปล่า ไป ไฟลุกมา โอ้ยอังกฤษกองหน้า เวลูนี่แน่เลย สี่แสนเอ็มครับ เวนรูนี่ครับผม มานะคาริน่าครับน้องๆสี่แสนหนึ่งหมื่นเอ็มครับที่แคกูต้าครับ เวนรูนี่ครับ yes มาตามนัดสระเอไงไม่ใช่เลวานแต่เป็นเวนเฮ้ยเป็นเวนรูนี่โอ้โห เออได้นะเล่นดีครับรูนี่เล่นดีครับแต่ไม่เป็นไรได้ขิงแล้วฮะนี่เวนรูนี่นะครับโอ้โหเป็นไงล่ะอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ